ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ มาลุยเกมกันทุกคนนะวันนี้ผมมา bet ละ 500 กดหนักๆกันไปนะครับ ทุกคนนะสำหรับเกมนี้นะกับการลุ้นช่องเดียวของเรานะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ผมนะก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ครับผมเกมที่ผมมาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะก็เล่นให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นตามทุกคนนะ เกมแปลกๆกันหน่อยนะสำหรับการลุ้นช่องเดียวของเราในวันนี้นะทุกคนนะดูกันทุกคนมาดูกันเนาะ bet 500ครับผม ถ้าเล่นแบบลุ้นช่องเดียวอย่างนี้ผมเล่นหนักๆเลยนะพอถ้าได้อาจจะมีลุ้นที่จะได้เยอะแล้วก็ได้กำไรนะทุกคนนะมาครับ 1,500ครับผม สำหรับเกมแบบนี้ผมก็น้อยครั้งที่จะเล่นนะทุกคนนะน้อยครั้งนอกจากจะมีทุนที่เยอะหน่อยแล้วก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันเนาะโอ้โห นี่แหละทุกคน เหลือหูเล่นเล่นจนมันเหลือแค่ 2,000 นะทุกคนนะ 2,000 เนี่ยเราก็มาได้นี่ครับผม 25,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน 500คูณ50 นั่นเองน่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนนะ เรามาลุ้นกันนะครับเรามาลุ้นกัน เอาละครับได้มาแล้วได้กำไรมาแล้วครับได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้จะได้อีกหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่านะครับผมต้องมาลุ้นกันทุกคน ต้องมาลุ้นกัน โอ้ยแป๊บเดียวเองทุกคนได้อีกแล้วนะครับได้อีกแล้วมาแล้วเป็น super win ครับผม ทะลุโอ้โหได้มาอีก 25,000 บาทกันเลยทุกคนมา พอแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวหมดนะครับผมนี่ครับผมได้มาทั้งหมดนะครับ 46,000 บาทนั่นเองนะทุกคนนะ ทุนมาหมื่นเองนะทุกคนทุนมาหมื่นนะครับ bet 500 กันไปและสำหรับวันนี้นะครับเกมสนุกสนานวันนี้ก็มาเล่นให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับอย่าไปเล่นตามเลยเนาะสำหรับครั้งนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนก็ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมไปละไปแล้วนะครับสวัสดีครับ